จะเห็นได้ว่าบ้านเราเนี่ยมีชาวต่างชาติที่เป็นผู้สูงวัยอะค่ะ ผู้สูงอายุมาใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเราเยอะนะคะ ถ้าใครไปแถบแถบจังหวัดแถบชายทะเลก็จะเห็นเยอะ หรือยันไปแถบจังหวัดแถบอีสานนะคะ ก็จะมีผู้สูงอายุที่เป็นฝรั่งนะคะ ก็เยอะ เพราะอาจจะเป็นไม่ได้ว่ามาแต่งงานกับสาวไทย แล้วก็ช่วงบั้นปลายชีวิตก็มาใช้ชีวิตในช่วงวัยเกษียณอยู่ที่เมืองไทย เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมี มีปัจจัยหลายอย่างที่เอื้อต่อการที่คนในวัยเกษียณอยากจะมาอยู่ที่เมืองไทย แน่นอนอาหารอร่อยนะคะ สามารถกินได้ตลอดเวลา อยากกินอะไรมีหลากหลายมากมายนะคะ ผู้คนน่ารักนะคะ ผู้คนใจดี ผู้คนน่ารัก คนไทยน่ารัก อากาศ เอ่อ ก็ <laughs> อากาศจะไม่ได้หนาว อากาศไม่หนาวค่ะ คนที่ไม่ชอบหนาวหนาวก็อาจจะหาพื้นที่ที่มีความอบอุ่น แต่ว่าของไทยก็อาจจะเป็นอบอุ่นค่อนไปทางร้อนมากนะคะ แต่ก็ไม่รู้สำหรับผู้สูงอายุก็อาจจะดีกว่าอากาศหนาวจัดๆก็ได้ หรือแม้แต่ค่าครองชีพ อันนี้ก็สำคัญนะคะ ค่าครองชีพในบ้านเราถือว่าถูกมาก เมื่อเทียบกับเงินในช่วงเอ่อของคนวัยเกษียณที่เขาอาจจะได้รับมา แล้วก็เอามาใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายของชีวิต ฟังดูแบบนี้ก็ดูเหมือนว่าประเทศไทยก็น่าจะเหมาะสำหรับผู้ที่อยากจะหาประเทศที่มาใช้ชีวิตในช่วงของบั้นปลาย แต่ว่าเมื่อมีการจัดอันดับอย่างจริงๆจังๆตามหลักการ ปรากฏว่าประเทศไทยของเรารั้งท้ายเลยค่ะ มีประเทศอื่นที่มีความเหมาะสมในการใช้ชีวิตในช่วงวัยเกษียณมากกว่า มีการจัดอันดับโดยองค์กร Global Citizen Solutions นะคะ ได้เผยแพร่รายงานล่าสุด Global Retirement Report สองพันยี่สิบห้า เป็นการจัดอันดับ สี่สิบสี่ ประเทศทั่วโลก ทำไมถึงต้องเป็น สี่สิบสี่ เพราะว่า สี่สิบสี่ ประเทศเหล่านี้มีโปรแกรมวีซ่าสำหรับวัยเกษียณ ซึ่งแน่นอนบ้านเราก็มีด้วยนะคะ ก็เลยมาจัดอันดับว่าใน สี่สิบสี่ ประเทศนี้ ประเทศไหนที่อยู่อันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ของโลกนะคะ เอ่อ ใน สี่สิบสี่ ประเทศทั่วโลกนั้นมีโปรแกรมวีซ่าประเภท Passive Income แล้วก็วีซ่าสำหรับวัยเกษียณ โดยตัวชี้วัดนะคะ จะมีทั้งหมด ยี่สิบ ด้านด้วยกัน แบ่งเป็น หก หมวดหลักๆ ตั้งแต่ขั้นตอนการยื่นขอวีซ่า ความเป็นไปได้ด้านสัญชาติและการเดินทาง เศรษฐกิจ ระบบภาษี คุณภาพชีวิต ความปลอดภัยกับการปรับตัว โดยตามรายงานพบว่าประเทศที่ติดท็อป สิบ ส่วนใหญ่นั้นอยู่ในทวีปอเมริกาและยุโรปค่ะ โดยแต่ละประเทศจะได้รับการประเมินและก็วัดผลด้วยคะแนน ร้อย คะแนนนะคะ โดย ดอกเตอร์ลอร่า มาดริด ซาโตเรโต หัวหน้าฝ่ายวิจัยของ Global Intelligence Unit ได้กล่าวกับสื่อนะคะว่าหลายๆประเทศในทวีปอเมริกามีทางเลือกทั้งวีซ่าผู้เกษียณและก็วีซ่าสำหรับ digital nomad ที่โดดเด่น ตามมาด้วยหลายประเทศในยุโรป ซึ่งแต่ละแห่งก็มีคุณภาพชีวิตที่สูงกว่ามาตรฐานอย่างชัดเจน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะว่าหนึ่งในเหตุผลหลักที่ผู้คนย้ายไปอยู่ต่างประเทศหลังเกษียณก็คือ เขาต้องการจะตามหาชีวิตที่มีคุณภาพมากกว่าเดิม ยุโรปจึงเป็นจุดหมายปลายทางนะคะ เธอยังบอกด้วยว่าผู้ที่วางแผนใช้ชีวิตหลังเกษียณในต่างแดนที่ไม่ใช่ประเทศบ้านเกิด มักให้ความสำคัญหลายประการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสถียรภาพทางการเมือง ความปลอดภัย ระบบสาธารณสุข โดยเฉพาะในยุโรป ซึ่งมีระบบสาธารณสุขภาครัฐที่เข้มแข็ง แล้วก็มีทางเลือกภาคเอกชนที่ราคาเอื้อมถึง จึงไม่แปลกที่ประเทศในแถบยุโรปนั้นจะติดอันดับต้นๆ มาดู สิบห้า อันดับประเทศที่ดีที่สุดสำหรับการใช้ชีวิตวัยเกษียณในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ อันดับหนึ่งคือโปรตุเกสค่ะ ได้ไป เก้าสิบสองจุดหกหนึ่ง คะแนนนะคะ อันดับสองคือมอริเชียส อันดับสามคือสเปน อันดับสี่คืออุรุกวัย อันดับห้าคือออสเตรีย อันดับหกคืออิตาลี อันดับเจ็ดคือสโลเวเนีย อันดับแปดคือมอลตา อันดับเก้าคือลัตเวีย อันดับสิบคือชิลี อันดับสิบเอ็ดคือคอสตาริกา อันดับสิบสองคือกรีซ อันดับสิบสามคือปารากวัย อันดับสิบสี่คือไซปรัส และก็อันดับสิบห้าคือเซเชลค่ะ ประเทศไทยอยู่อันไหน สี่สิบสี่ อันดับนั้นประเทศไทยอยู่อันดับที่ สามสิบสี่ ค่ะ อยู่ท้ายตารางเลยนะคะ ได้คะแนนรวมอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดสามเจ็ด คะแนน ทีนี้ คือ สำหรับ ประเทศไทยเนี่ยเราก็มีวีซ่าสำหรับดึงดูดคนวัยเกษียณมา แต่ว่าถ้าไปเทียบกับประเทศที่เขาได้อันดับต้นๆแล้วเนี่ยเราอาจจะด้อยกว่า ไปดูว่าทำไมโปรตุเกสถึงครองแชมป์ประเทศที่น่าเกษียณที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ สาเหตุเนี่ยมาจากเขามีความโดดเด่นเรื่องของโครงการวีซ่าเกษียณอายุที่ใช้ชื่อว่า ดี เซเว่น Visa ให้กับชาวต่างชาติที่ไม่ใช่พลเมืองสหภาพยุโรปค่ะ มีขั้นตอนการขอที่ไม่ยุ่งยาก เพียงแค่แสดงรายได้ประจำจากแหล่ง Passive Income เช่นบำนาญหรือค่าเช่าอสังหาริมทรัพย์ ก็โชว์หลักฐานตรงนี้ไป ก็สามารถที่จะได้วีซ่านี้นะคะ โดยวีซ่าเกษียณของโปรตุเกสถือเป็นตัวชูโรงมานานกว่า สิบ ปีแล้วค่ะ รัฐบาลเริ่มดึงดูดนักลงทุน คนวัยเกษียณและก็นักท่องเที่ยวดิจิทัลอย่างจริงจัง ทำให้วันนี้โปรตุเกสโดดเด่นเรื่องคุณภาพชีวิต และโปรตุเกสนั้นยังเป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในยุโรป ตามดัชนี World Peace Index จนกลายเป็นจุดหมายยอดนิยมของผู้เกษียณทั่วโลกค่ะ โดยเงื่อนไขการยื่น ดี เซเว่น Visa ของโปรตุเกสก็คือผู้สมัครต้องมีรายได้ขั้นต่ำ แปดร้อยเจ็ดสิบ ยูโรต่อเดือน หลังจากพำนักครบ ห้า ปีก็สามารถจะยื่นขอถาวรหรือว่าขอสัญชาติได้นะคะ ด้านภาษี ด้านภาษีนี่เป็นประเด็นสำคัญที่ ผู้สูงอายุหลายคนตัดสินใจเลือกไปอยู่ประเทศนั้นๆ อย่างโปรตุเกสใช้ระบบ Worldwide Tax รวมรายได้จากต่างประเทศด้วย แต่ก็ไม่มีภาษีทรัพย์สินและภาษีมรดกสำหรับครอบครัวนะคะ นอกจากนั้นโปรตุเกสยังเป็นที่รู้จักในโครงการ Golden Visa เปิดทางให้ผู้ลงทุนต่างชาติยื่นขอสัญชาติหรือถิ่นพำนักได้ โดยไม่ต้องซื้ออสังหาริมทรัพย์ค่ะ โดยข้อมูลจาก Forbes ระบุว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง โครงการนี้ได้สร้างรายได้กับประเทศกว่า เจ็ดพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ และก็มีชาวอเมริกันยื่นขอมากที่สุดเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ คือเรียกว่าอำนวยความสะดวกเต็มที่อ่ะกับคนที่มาเอ่อขอวีซ่า ในการเข้าประเทศโปรตุเกสเนี่ยนะคะ หรือแม้แต่วีซ่าเรื่องด้านการเกษียณอายุก็ตาม ส่วนอันดับสองคือมอริเชียสนะคะ มอริเชียสนี่เป็นเกาะเล็กๆในแอฟริกาตะวันออกค่ะ กลายเป็นหนึ่งตัวเลือกอันดับต้นๆของผู้ที่ต้องการหาประเทศที่จะเกษียณอายุ โดยมีเหตุผลว่า มอริเชียสนั้นมีขั้นตอนที่เชื่อถือได้รวดเร็วโปร่งใส และเป็นหนึ่งในประเทศที่มีระบบภาษีเอื้อต่อกลุ่มเกษียณอายุมากที่สุดค่ะ เพราะไม่ได้ใช้ระบบ Worldwide Tax ผู้ที่ไม่อยากเสี่ยงเรื่องภาษีจากรายได้บำนาญในต่างประเทศจึงเลือกมาอยู่ที่นี่ และยังมีมาตรฐานคุณภาพชีวิตที่สูงมาก โครงการวีซ่าของมอริเชียสนั้นเปิดให้ผู้เกษียณที่อายุเกิน ห้าสิบ ปี ยื่นขอใบอนุญาตพำนัก สิบ ปี โดยต้องมีรายได้ขั้นต่ำ สองพัน ดอลลาร์ต่อเดือน หรือ สองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ต่อปี และสามารถต่ออายุเพิ่มอีก สิบ ปีได้หลังจากหมดอายุค่ะ และก็ยังอนุญาตให้ผู้สมัครหลักเพิ่มคู่สมรสหรือบุตรที่อยู่ในอุปการะเข้าไปในคำขอได้ ระบบภาษีของประเทศใช้รูปแบบ Territorial Tax คือไม่นับรวมรายได้จากต่างประเทศ และไม่มีการเก็บภาษีทรัพย์สินหรือมรดกค่ะ คือเรียกว่า ประเทศที่ผู้คนมองหาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของเอ่อคุณภาพชีวิตแต่เพียงอย่างเดียวนะ คือมันมีเรื่องคุณภาพชีวิตแน่นอน เขาต้องมองหาคุณภาพชีวิตที่ที่ดีที่สุดในช่วงบั้นปลาย เขามองหาความปลอดภัย เขามองหาระบบสาธารณสุข แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของกฎหมายด้านภาษีที่มีความชัดเจนที่จะเอื้อต่อคนในวัยเกษียณที่จะไปใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลาย บางคนอาจจะ สิบ ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปีนะคะ นี่แหละก็ตอนนี้หลายๆประเทศก็กำลังพยายามจูงใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นเทรนด์ทั่วโลกอ่ะ มันเป็นเทรนด์ของการที่มี ผู้คนที่สูงวัยเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นการดึงดูดคนสูงวัยให้มาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศนั้นๆ ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยขับเคลื่อนด้านเศรษฐกิจได้ด้วยอีกมิติหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะเราเชื่อว่าคนในวัยนี้ก็มีสตางค์เก็บหอมรอมริบมาหรือว่าได้สวัสดิการจากประเทศของเขาในช่วงของวัยทำงาน แล้วก็มี มีเงินเพียงพอที่จะมาใช้จ่ายยังประเทศต่างๆได้ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จึงกลายเป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญที่หลายประเทศนั้นพยายามที่จะชักชวนเชิญชวนให้ไปอาศัยไปอยู่ในประเทศนั้นๆเพื่อให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยแล้วก็สร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้นี่แหละค่ะ